สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาตีบวกชาริล ชัปปุยส์นะครับ กองกลางหน้าหล่อทีมชาติไทยนั่นเอง โรนัลโดเมืองไทยครับ ไม่ว่าชายหรือหญิงเห็นเขานี่ก็ต้องน้ำเดินกันทั่วหน้านั่นแหละ โอเคครับ วันนี้ก็จะตีบวกห้ามันนะครับ ก็สองร้อยเก้าสิบล้าน ตีตีไปสามร้อยล้านเลยแล้วกัน คนไทยด้วยกันนะ ก็ต้องติดให้กันหน่อยแล้วกัน ใช้แต้มด้วยครับ สามแสนแต้ม โอเค ห้าห้าที ลุยเลยครับ รวดเร็ว ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วครั้งที่สี่ ห้าครั้งแล้วครับ ไป ชัปปุย ฮึบ เฮ้ย ติดว่ะ เซ็งเลย ไลฟ์กูดิ มา บวกสี่หรือเปล่า จะได้บวกสี่หรือเปล่า โอ้ ได้แค่บวกสองนะครับ ไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมี เราเจอกันแล้วกัน บ๊ายบาย